กล้วยกล้วยกล้วยน้องเคยกินกล้วยหรือเปล่ากล้วยมีหลายสายพันธุ์มีสีเหลืองนวลน่ากินมีสีเหลืองนวลน่ากินกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ กล้วยกล้วยกล้วยน้องเคยกินกล้วยหรือเปล่ากล้วยมีหลายสายพันธุ์สีเหลืองนวลนวลน่ากินสีเหลืองนวลนวลน่ากินกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยสวัสดีค่ะเด็กๆค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆยังคงเรียนรู้โครงการกล้วยกล้วยอยู่นะคะค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้างแล้วคะส่วนประกอบของต้นกล้วยมีอะไรบ้างคะเด็กๆไหนลองตอบสิคะ ลำต้นและอะไรคะ ใบ ก้าน ปลี ผลโอ้ยเก่งมากค่ะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะแหล่งที่มีกล้วยมีที่ไหนบ้างคะเช่นกล้วยน้ำว้าปลูกมากที่จังหวัดจังหวัดอะไรคะเด็กๆจังหวัดเลยเก่งมากค่ะ กล้วยหอมล่ะคะที่จังหวัดไหนคะจันทบุรีปทุมธานีเอ๊แล้วกล้วยไข่ล่ะคะเด็กๆกล้วยไข่ จังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดตากและจังหวัดปทุมธานี เอ๊ะและแหล่งของกล้วยล่ะคะมีที่ไหนบ้างคะเด็กๆที่บ้าน และอะไรคะที่ตลาดเหรอคะ ที่สวนก็มีกล้วยเหรอคะอ่าแล้วก็ที่อะไรนะคะร้านค้าเก่งมากค่ะเด็กๆเอ๊ะและประโยชน์ของกล้วยล่ะคะประโยชน์ของต้นกล้วยล่ะคะนำมาทำอะไรได้บ้างคะเด็กๆอะไรนะคะต้นกล้วย หยวกกล้วยนำมาทำอาหารและอะไรคะปลีกล้วยก็นำมาทำอาหารเหรอคะแล้วอะไรอีกผลกล้วยก็นำมารับประทานเก่งมากเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ที่มาของผลกล้วยค่ะ ถ้าเด็กๆหัวปลีนะคะที่มีรูปคล้ายหยดน้ำสีแดงๆที่เด็กๆเห็นนะคะ โดยปลีนะคะกว้างเนี่ยปลายปลีก็จะแหลมใช่ไหมคะหัวปลีเป็นส่วนประกอบของต้นกล้วยค่ะ ที่ทำหน้าที่ห่อหุ้มนะคะห่อหุ้มกล้วยค่ะหลายๆผลนะคะรวมกันค่ะหัวปลี จะผลิกล้วยออกมาหลายหลายหวีเลยค่ะจนกระทั่งนะคะไม่คายกาบออกมาค่ะ ไม่คายกาบออกมาแล้วก็เป็นกล้วยเลยค่ะเด็กๆและนี่ก็คือที่มาของผลกล้วยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของกล้วยค่ะเด็กๆดูสิคะคุณครูเงาะมีกล้วยอะไรมาให้เด็กๆรู้จักรู้จักอะไรบ้างคะกล้วยหอมเก่งมากเลยค่ะใช่แล้วค่ะกล้วยชนิดนี้นะคะคือกล้วยหอมค่ะเด็กๆดูเห็นไหมคะดูสีนะคะแล้วก็ดูขนาดด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ต่อไปค่ะเอ๊ะเด็กๆรู้จักไหมคะกล้วยชนิดนี้นะคะมีชื่อว่า กล้วยน้ำว้าค่ะเด็กๆเอ๊ะมีอีกค่ะเด็กๆคะ โอ้ ผลเล็กๆนะคะกล้วยอะไรคะเด็กๆอุ้ยมีบางคนบอกว่าหนูรู้จักหนูรู้จักค่ะกล้วยไข่อุ้ยเก่งมากค่ะเด็กๆและอีกชนิดหนึ่งค่ะเห็นไหมคะลูกยาวนะคะเล็กค่ะยาวกว่ากล้วยไข่อีกนะคะใครรู้จักบ้างยกมือเลยค่ะอะไรนะคะ กล้วยเล็บมือนางอุ้ยเก่งมากเลยค่ะเด็กๆยอดเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆรู้จักหมดเลยเก่งมากเลยอันไหนทวนอีกรอบหนึ่งสิคะกล้วยชนิดแรกเลยคืออะไรคะกล้วยหอม กล้วยอะไรคะเด็กๆกล้วยน้ำว้า กล้วยกล้วยไข่แล้วก็กล้วย เล็บมือนางเก่งมากค่ะทั้งหมดนี้รวมแล้วมีกี่ชนิดคะเด็กๆอะไรนะคะ สี่ชนิดเหรอคะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเก่งมากเลยบางคนชูนิ้วให้คุณครูง้อดูด้วยนะคะว่าจำนวนสี่ชนิดค่ะเด็กๆเรามาสังเกตและเปรียบเทียบกันนะคะอ่ากล้วยชนิดแรกเลยนี่ครูง้อหยิบเลย ผลนี้เลยค่ะกล้วยอะไรคะกล้วยหอม กล้วยหอมระหว่างกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้าเด็กๆดูกล้วยหอมก่อนกล้วยหอมมีสีอะไรคะเด็กๆอะไรนะคะ อะไรนะคะสีเหลืองอ่า แล้วขนาดล่ะคะในทั้งหมดสี่ชนิดนี้กล้วยหอมมีขนาดเป็นยังไงคะเด็กๆอะไรนะคะโอ้ ใหญ่ที่สุดเลยเหรอคะแล้วก็ทำไมด้วยผลยาวด้วยใหญ่ด้วยโอ้เก่งมากค่ะเด็กๆยอดเยี่ยมไปเลยค่ะต่อไปค่ะ กล้วยอะไรคะกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้านะคะจะมีผลสั้นนะคะสั้นกว่ากล้วยหอมแล้วก็มีสีเหลืองนวลเห็นไหมคะสีเหลืองก็จะเหลืองต่างกันนะคะเด็กๆอย่างนี้เราเรียกว่าเหลืองนวลค่ะส่วนนี้ก็เรียกเหลืองค่ะ ต่อไปค่ะเราลองมาเปรียบเทียบกันอีกนะคะ กล้วยไข่ค่ะกล้วยไข่จะมีขนาดเป็นยังไงคะเด็กๆเล็กใช่แล้วค่ะเล็กกว่ากล้วยน้ำว้านะคะเห็นไหมคะคุณครูง้อจะนะเด็ดออกมาหนึ่งลูกเลยนะคะนี่หนึ่งผลแล้วเปรียบเทียบนะคะเห็นไหมคะนี่ จะมีเป็นขนาดเป็นยังไงคะอ่ากล้วยหอมจะมีขนาดใหญ่กว่ากล้วยไข่นะคะเด็กๆแล้วก็มีสีเหลืองค่ะต่อไปค่ะกล้วย ระหว่างกล้วยไข่กับกล้วยเล็บมือนางเห็นไหมคะกล้วยเล็บมือนางจะมีลักษณะผลนั้นยาวนะคะแล้วก็มีสีเหลืองค่ะ
ชนิดไหน
ใหญ่ที่สุดค่ะเด็กๆกล้วยหอมเก่งมากค่ะต่อไปค่ะ กล้วยอะไรเล็กที่สุดเลยคะเนี่ยอะไรนะคะ กล้วยกล้วยไข่เหรอคะใช่แล้วค่ะเอ๊ะระหว่างกล้วยไข่กับเล็บมือนางเป็นยังไงคะต่างกันตรงไหนคะ อะไรนะคะกล้วยเล็บมือนางยาวกว่าใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะเก่งมากเลยค่ะเอ๊ะและระหว่างกล้วยน้ำว้ากับกล้วยไข่ล่ะคะ กล้วยน้ำว้ามีขนาดใหญ่กว่ากล้วยไข่เหรอคะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆสังเกตสีสิคะกล้วย มีสีอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะสีเหลืองหมดเลยค่ะแต่จะแตกต่างกันตรงกล้วยน้ำว้าทำไมคะมีสีเหลืองนวลค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเด็กๆลองมาดูตารางเปรียบเทียบนะคะ
เด็กๆเรามาดูตารางเปรียบเทียบกันค่ะชนิดของกล้วยกล้วยหอมนะคะขนาดมีขนาดผลใหญ่ปลายโค้งเรียวยาวค่ะสุกนะคะจะมีสีเหลืองค่ะดิบจะมีสีเขียวนะคะกล้วยน้ำว้ามีผลยาวสั้นกว่ากล้วยหอมนะคะเมื่อสุกจะมีสีเหลืองค่ะและเมื่อช่วงที่ดิบนะคะก็จะมีสีเขียวค่ะกล้วยไข่นะคะ มีผลค่อนข้างเล็กผลสั้นค่ะเมื่อสุกจะมีสีเหลืองสดและช่วงที่ดิบนะคะก็จะมีสีเขียวค่ะกล้วยเล็บมือนางนะคะ มีผลเล็กปลายเรียวเมื่อสุกนะคะก็จะมีสีเหลืองและดิบนะคะก็จะมีสีเขียวค่ะ
เอาละค่ะ แล้วพบกับคุณครูเงาะนะคะในกิจกรรมต่อไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ